ลืมเพลง มาคู่นี้บ้าง โอ้โห ไมโลโอวัลติน อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้แล้วทำได้ดีเลยนะสำหรับทาง หมายเลข 7 ของฟุตซอลอะคาเดมี่ ท่าเรือ โอ้เมื่อนัดที่แล้ว ยิงคนเดียวไป 7 ลูก มาใหม่ลูกนี้ โยก ว่า โอ้แล้วเมื่อกี้เนาะขอบคุณเนาะสปอนเซอร์ของทางฮารูนเนาะมีรางวัลมาให้เด็กๆด้วยลูกละ100โอ้ทำให้มีสีสันขึ้นเยอะเลยแต่เหนือสิ่งอื่นใดเนาะเมื่อสักครู่นี้ขอบคุณสำหรับสตาฟโค้ชทั้ง2ทีมเลยนะทั้งฮารูนแล้วก็ทางสวนภูเลยนะ โอ้ที่ส่งชุดเด็กๆนะโอ้เด็กคือเด็กเลยแหละลงมาเล่นโอ้สร้างสีสันสร้างเสียงหัวเราะ ให้กับผู้ปกครองอย่างดีเลยเมื่อสักครู่นี้ โอ้น่ารักเนี่ยแหละคือเสน่ห์ของเด็กๆนะ โอ้โหละเทิร์น โอ้โหแล้วมาแล้วพ่อหนุ่มหัวจุกโอ้โหแล้วจะแตะลูกนี้ เล่นยากเกินไปหน่อยโอ้โหเราย้ำมาก็ มาบอลตรงกลางลูกนี้ ป่าไปย้อนหลังก็มาตั้งใหม่ที่เซนเตอร์แบ็กตีบอลมาทางกราบซ้าย มาที่หมายเลข7โยกเข้ามาด้านในตรงกลางแล้วกดขวาก็ยังติดบล็อกอ้าวแล้วเกี่ยวมาได้กดขวาอีกรอบ ก็ได้เป็นลูกเตะมุมเข้ามาครับสำหรับทางการท่าเรือ ฟุตซอลอะคาเดมี่ อ๋อต้องใช้การท่าเรือฟุตซอลจูเนียร์ถ้าใช้ตามชื่อ โอ้โหแล้วลองส่องไกลลูกนี้ก็ยังติดที่พนมหัวจุก มาใหม่โยกสับสับสับ แล้วยังเกี่ยวกันมาได้โอ้แล้วจังหวะสองเก็บบอลไม่อยู่แล้วเป็นบอลหลุดออกข้าง โอ้โหแล้วปั๊มกันมาลูกนี้ และจังหวะสุดท้ายเดินเข้าหาต่อเลยเห็นนะอันนี้เป็น skill ของเด็กๆแล้วเด็กไทยชอบเลยนะ double touch ปุ๊บปุ๊บ โอ้ใช้กัน โอ้แล้วแทงช่องนี้คนละช่องดักได้แล้ว อ้าวปั๊มบอลมาลูกนี้ได้เป็นลูก kick in มาสำหรับทางไวตี้ เอาหันมาใครเจอบอลก่อนคือต้องเตะเคลียร์ทิ้งไปก่อนลูกนี้ โอ้แต่ก็มี มาเยอะเหมือนกันนะทำเป็นเล่นสำหรับทางผู้ปกครองทาง ฟุตซอลท่าเรือจูเนียร์ มาเราบอลตรงกลางลูกนี้ มาแล้วไปต่อแล้วลูกโอ้โหระดับได้กลางทางเลยโอ้ยิงก็ยังติดบล็อกอยู่มาบอลมาทางกราบซ้ายโอ้จะจี้ลูกนี้ยังไม่ผ่าน มาย้อนหลังกลับมาตั้งใหม่ที่เซนเตอร์แบ็กลองส่องไกลลูกนี้ก็ยืนดักรอเลยแล้วไปล้วงคืนกลับมาได้บอลทางกลับซ้ายพาตัดเข้ามาด้านในตรงกลางลูกนี้จิ้ม ก็ยังติดที่พ่อหนุ่มหัวจุกอยู่ มาปั๊มมาอีกทีอุลาลูกนี้ก็ยังติดบล็อกอยู่ ไปละเกมสวน อ้าวแล้วล้มกันอยู่ด้วย โอ้เลยยังไม่ตรงกรอบ แล้วเป็นแฮร์โร อ้าวแล้วดักได้พาเข้ามาด้านในตรงกลางโอ้แล้วไปเสียหลักล้มเองลูกนี้ แล้วก็ไปต่อย้อนหลังกลับมาตั้งใหม่ที่เซนเตอร์แบ็กเซนเตอร์แบ็กเบิร์นเข้ามาลูกนี้ก็ยังติดบล็อกอยู่ โอ้แล้วลูกนี้ยิง บอลเบอร์มาด้านในตรงกลางลูกนี้โอ้แล้วก็เป็นบอลหลุดตรงข้าง ได้บลูคิงเข้ามาครับสำหรับทางฟุตซอลการท่าเรือจูเนียร์ เก็บบอลแรกได้โอ้โหต้องไปเคลียร์ทิ้งกันมาก่อน มาตัดเบิร์นขึ้นหน้ามาลูกนี้ไปแล้วจะสวนคืนบอลตรงกลางต้องเคลียร์ทิ้งออกมาก่อน โอ้พาตัดเข้ามาด้านใน ระวังขากันด้วยโอ้ระวังนะเข้าด้านหลัง ระวังฟาวกันด้วยเด็กๆ โอ้ลองหักมาได้สวยลูกนี้แต่ก็ยังไม่ผ่านที่เซนเตอร์แบ็ก แล้วผู้ตัดสินชี้ว่าให้เป็นบอลตั้งเตะขึ้นมาใหม่สำหรับทาง ไวตี้ มาค่อยๆมาเรื่อยๆลูกนี้กดขวาโอ้โหก็ยังติดบล็อกอยู่ ว่าต้องย้อนกลับมาเซตใหม่โอ้โหแล้วหนีมาได้สวยเลยสำหรับพ่อหนุ่มหัวจุกมาเรื่อยๆ แล้วก็โอ้ เรียบร้อย โอ้ แล้วก็ขึ้นนำเป็น 2ใช่ไหม 2-1 2-1โอ้ระวังลื่นระวังลื่นเห็นไหมบอกแล้วน้ำระวังนะน้ำมาตรงน้ำพยายามอย่าให้เด็กๆมาลาดน้ำตรงข้างล่างข้างๆสนามนะครับผมมันลื่นมันลื่นมากลื่นจริงๆ แล้วไปต่อ แต่ลูกนี้โยกกลับมาโอ้โห จ่ายอันติไปหมดแล้วสำหรับทางหมายเลข7โอ้เมื่อนาทีแล้ว ยิงยังไงก็เข้า โอ้โห ถือว่าคิดเร็วทำเร็วดีนะลูกนี้โอ้แต่แค่ไม่แม่นแค่นั้นเอง โอ้โหแต่ลอดขามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆโอ้แล้วยิงเข้าไปเฉยเลย โอ้โหสำหรับเรื่องเกมลุกมาน้อยเกินไปสำหรับทางการท่าเรือจูเนียร์ โอ้โหแล้วไปฝืนยิง แล้วโอ้โหฝืนยิงสาวจังหวะซ้อน แล้วผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกเป็นทาง ไวตี ขึ้นนำอยู่3-1 มาดูการแก้เกมในครึ่งเวลาหลังของทางการท่าเรือจูเนียร์บ้าง โอ้โห โอ้กลายเป็นมาไวตีได้ขึ้นนำ ฉีกไปอีกเป็น4 เอาละจังหวะนี้ ดักได้โอ้โหเรากดขวาไม่ต้องกรอบอีก โอ้โหเราค่อยๆมาเรื่อยๆ โอ้โหดึงล้มระเนระนาด คล่องจัดเซอร์บังลัก แล้วแตะหนีมาได้ได้ยาวกว่า แล้วยกลูกนี้โอ้ก็ยังโดนศีรษะอยู่มาบอลทางกับซ้ายกระดกคือมามั่งโอ้โหบาซิลจ๋าบาซิลจ๋า โอ้แต่ก็ยังไม่ผ่านยักษ์อยากมาแจ้งโอ้โหเรื่องสรีระได้เปรียบจัด โอ้ดู skill อ้าวและเข้าทางด้วยระวังทับกันแล้วไปใหม่สวนกันมาบ้างสำหรับทางไวตีไวตีค่อยๆ turn ค่อยๆพลิกแล้วเลาะมาเรื่อยๆเจอ2ยกขึ้นหน้ามาลูกนี้ก็ยังติดบล็อกอยู่ ไม่ปล่อยให้บอลออกด้วย โอ้โหเล่นดิ่งจัดเลยนะสำหรับหมายเลข8เซอร์บังลักของไวตี โอ้โห โอ้โหไหนคือเวลาหลัง การเป็นไวตีเนาะการเป็นเกม แม้จะนำเนาะแต่ก็เดินบีบเข้าหาตลอดเลยนะสำหรับทางไวตี โอ้และดึงจังหวะดึงจังหวะ โอ้โหแล้วไขว่สวยเลยลูกนี้ก็แต่ไขว่คืนบ้าง มาบอลไปทางกลับซ้ายลูกนี้ มา turn หนี turn หนีก็มาและจังหวะนี้เฉาะกันมาได้โอ้โหแล้วกลายเป็นเข้าทางไปหมดโอ้โห โอ้การเข้าทำของไวตีคือไม่คิดเยอะเนาะเจอเพื่อนก็ให้เลยดีกว่าอะไรอย่างนี้ ไม่ค่อยอยากจะฝืนยิงเท่าไหร่ โอ้โหแล้วเลียขึ้นมา2คนเดียวลูกนี้ ฮัลโหลเอาคู่ต่อไปนะโคลิเซียม อ๋อโคลิเซียมก็เลื่อนโคลิเซียมชนะบายชนะอนัทบายก็ต้องเป็นคู่ถ้าตามตารางก็จะเป็นมุสลิมฮารูนจะเจอกับบ้านครัวแต่รุ่น13 ปี นักกีฬาสองทีมมาทำการเช็ครายชื่อ สำหรับทางบ้านครัว นัดนี้ก็นัดแรก13พอเมื่อสักครู่บ้านครัวเป็นรุ่นไม่เกิน10ที่นัดแรก รายงานตัวนะมารายงานตัวป่าทีมงานของทางผู้จัดไปรอแล้วไปรอที่แล้ว ตรงโต๊ะนั้นขออนุญาตนะตรงโต๊ะนั้นขออนุญาต บ้านครัวอายุไม่เกิน13มายืนรอแล้วก็ทางฮารูน ไปรายงานตัวเลย มาย้อนกลับมาใหม่โอ้โหกล้าดึงกล้าเล่น โอ้เล่นนิ่งจริงเนาะตัวหลังของทางไวตี โอ้เรายิงไม่ตรงกรอบลูกนี้ โอ้แล้วยกอ้าวแล้วไม่ได้วิ่งลูกนี้ต้องขอโทษเพื่อนเลย ต่อไป13 ปีนะบ้านครัวกับทางฮารูน แล้วก็สำหรับทางโคลิเซียมก็น่าจะเข้าไปรอเล่นรอบต่อไปแล้ว ทั้งโคลิเซียมแล้วก็ ทางน้องอนัทเนาะไม่สะดวกทำการมาแข่งในวันนี้เลย สักนัดเดียวก็ต้องเป็นโคลิเซียมชนะบายเนาะก็ถือว่าได้พักต่อไป ฮารุนอายุไม่เกิน13ต้องไปรายงานตัวเหมือนเดิมนะ ต้องรายงานตัวเหมือนเดิมนะ ถ้ามีตัวผู้เล่นคนไหนเพิ่มมาก็ต้องให้รายงานตัวอีกเช่นกัน แล้วมาแทงทีเดียวถึงเลยลูกนี้ และลูกนี้ฟาวโอเคขอโทษเพื่อนโอเคขอบคุณมาก โอ้โหลูกสุด โอ้ความคิดไอเดียถือว่า เกินอายุจริงเนาะ สำหรับตัวท้ายของไวตี โอ้ไม่ขยันขยอที่จะยิงนะหาตัวมุมที่จ่ายที่ดีที่สุด แล้วตากเข้ามาลูกนี้โอ้โห เอาละดักเลย โอ้วันนี้ต้องชมเรื่องความพร้อมนะความพร้อมของไวตีในนัดนี้ โอ้โห ลง โอ้ก็ถือว่าทางโค้ช โอ้ทางโค้ชก็น่าจะมั่นใจกับเวลาที่เหลือเลยให้โอกาสเด็กๆ ลงมาเล่นบ้าง พักถือว่าพักตัวเซนเตอร์แบ็กตัวหลัก โอ้โหม่งแล้วบอลไม่ไปไหนด้วย เบอร์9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  9 9โอ้โห แล้วบอลตัดช่องโค้งไปเฉย โอ้แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันไป3แต้มของทางไวตีเอาชนะทางฟุตซอลกันไปได้ด้วยสกอร์8ประตูต่อ3